นี่ครับพี่น้องเพิ่นยัดเข้าแบบนี้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องนี่ แบ่งปันครับพี่น้องแบ่งปัน พอได้ความรู้ไปบ้านเฮานี่ครับน้ำก็ยกขึ้นแบบนี้ครับบ่ได้ปั้นถิ่มนะครับพี่น้อง นี่ละเพราะว่าเพิ่นจะเปิด เพิ่นจะเปิดทั้งหัวไว้พร้อมแล้วก็ทั้งท้ายก็บ่ได้มัดแน่นพี่น้อง ว่าง่ายๆคือว่าเพิ่นว่าอิหยังก็คือว่าถ้ามันมีอากาศถ่ายเทได้
หากมันสิออกหลาย
หากมันจะออกหลายออกเร็วกว่ากันพี่น้อง
แม่น
นี่ครับ บ้านเฮาใส่สูตรแบบว่าปิดแน่นเลยเนาะ อ๋อสมยัด
เตรียมยัดเตรียมเอาขี้เลื่อยยัดเข้าไป
อ๋อ
หากมันสิออกหมองนี่นี่หากมัน
ใส่ใส่หากจะออกหมดเลย
นี่หากมันสิออกข้างล่างมันสิออกจังง่อยข้างล่างนี่
อ๋อออกจากง้อยข้างล่างมัน
ครับแต่ว่าหาก
โอ้เฮาแต่งแต่งฮอดต้นแม่นพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับผม
ปาดเบิดตัวนี้
นี่ปาดปาดให้มันให้มันคือว่าให้ถุงมันเข้าไปหาบ่มีอากาศเข้ามาบ่มีอากาศออกมานะ
โอ้ โอ้บ่ให้อากาศออก
ครับผม
เอาถุงเข้าไปปิดต้นแม่มันเลย
เอาถุงเอาไปปิดเออเอาไปปิดต้นแม่มันเลยครับมาปิดหัวพี่แหละ
โอ้ปิดเข้ามาฮอดพี่เลยคือบ่ให้อากาศเข้าทางนั้น
เลื่อย ครับ บ่ให้หากมันแล่นออกครับ
บ่ให้หากมันแล่นออก
ครับมันจะมีเสือกมัดไว้อีก
อ๋อใส่เสือกมัดไว้อีกเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องการแต่งมันจะแต่งประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องนี่เบิ่ง แต่งออกให้เนียบหากมันก็จะโผล่ออกข้างล่างนี่ครับพี่น้องนี่เพิ่นว่า จึงไว้ข้างล่างมันนี่แต่ว่าบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ออกนี่นะครับหากพี่น้องบ่ได้ออกหมุงติดแม่นะครับ หมุงนี่คือว่าจะตัดออกเวลามันติดเนาะแม่นบ่
ครับผม
ตัดนี่ออกแล้วก็ไปปลูกหากมันจะออกออกข้างล่างก่อนแล้วก็จะออกมาเรื่อยๆบ่แถวเนี่ย
ครับผมมันสิออกมาเลย
มันจะออกขึ้นฮอดไส
มันสิออกประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้บ่โอ้จะออกอยู่ประมาณคืบนึงนี่เนาะหากมันจะออก เขาก็ค่อยตัดไปปลูก
ครับ
วิธีการสังเกตหากมันเดี๋ยวรู้จักบ่
เห็นเลยพี่มันสิเห็นใสๆเลย
บ่แม่นว่าเฮาว่าจะเอาหากมันส่ำใดจังสิเอาไปปลูกได้นะหากมันแก่ส่ำใด
แล้วแต่เจ้าสิเอาไว้จักปีสองปีก็เอาไปปลูกได้แล้ว
อ๋อ
สองปีนี่สองปีไอ้คือว่า
โอ้มันโดนใช้เวลาโดนตัวนี้เนาะ
ครับใช้เวลาโดนบางอันก็หกเดือนหากมันออกหากมันสิเต็มขี้เลื่อยเฮาเลยหากมันสิโผล่ออกตามขี้เลื่อยหากมันทำหากมันหลายเฮาก็ตัดไปปลูกได้
อ๋อ เออ โอ้ไอ้หากมันหลายเขาต้องสังเกตว่าเป็นหากสีน้ำตาลหรือว่าหากขาวไหนเนี่ย
ครับผม หากขาวเลยพี่
โอ้หากขาวก็ปลูกได้
ทำหาก ทำหากมันมามันสิโผล่มันสิโผล่ออกจากถุงเลยคือว่ามันอยากลงดินมันสิโผล่ออกจากถุงขี้เลื่อยน่ะ
อ๋อ ว่าง่ายๆว่าคันหากมันดันออกจากถุงขี้เลื่อยสามารถเอาไปปลูกได้เลย
ครับผมมันสิดันลงไปเลยเดี๋ยว
อ๋อ
อีกประมาณจักทำซุ้มข่อยยัดแล้วประมาณ ประมาณประมาณสองเดือนสองเดือนเจ้าไล่เลาะเบิ่งตัวที่ยัดก็ได้หากมันสิโผล่ลงมาหัวหากมันสิเห็นเลย
อ๋อ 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 มันเห็นหากแต่ว่าคันหากออกถุงนี่คือว่าไปปลูกได้
ครับผมหากมันสิเทหากมันสิดันออกเลยครับตัวเดียวมันแบบว่ามันมันแน่นมันแน่นหรือว่ามันใหญ่หลายก็
อ๋อ
หากมันสิแลนออกจากนอกถุงเลยมัน
นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือแผนกตอนเนาะ
นี่คือแผนกตอน
นี่นี่เพิ่นตอนแล้วต้นนี่
เบา อันนี้เขายัดแล้วตอนแล้วกำลังยัด
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ยัดขี้เลื่อยหากันแล้ว
ตัวนี้คือแล้วเลยบ่เนี่ยมันจะแล้วบ่
ครับผม หากันแล้วนี่ครับ
อืมเอาบ่ได้ปิดบ่นี่
บ่ได้ปิดคือว่าเวลาน้ำมันสิไหลลงอย่างนี้มันสิไหลเข้าไปเลี้ยงมัน
โอ้ตอนคือว่าตอนที่หน้าฝนเลย
ครับผม นะ
หน้านี้ดีที่สุดบ่บ้านเนี่ยหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย
ผม แม่น
โอ้โหพ่อข้างล่างน้ำก็ไหลออกได้อยู่เนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นให้มันแปะกันนี่
ให้มันแปะกันซื่อๆน้ำสามารถซึมออกได้อยู่
แม่น
บ่บ่ได้ถือว่าน้ำไหลนะความหมายนะ โอ้นึกว่าจะปิดคือยังเขาตอนต้นไม้เขาบ่แม่นต้นนี้เนาะ
บ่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 ให้มันมีอากาศครับตัวเดียว
ให้มีอากาศ
ถ้ามีอากาศออกมันแห้งสิหากออกไว้ครับ
แห้งติดเร็วโอ้ยบ้านเขาไปปิดแน่นเนาะ
มันบ่ออก
บ้านเขาไปตอนแบบว่าตอนนี้ยังปิดแน่นเลยเด้อันนี้ไม่ยังนี่
อันนี้ขี้เลื่อยครับ
ใส่ขี้เลื่อยตัวเนี้ย
ขี้เลื่อยผสมน้ำ
ขี้เลื่อยผสมน้ำได้สมน้ำยาผสมยังบ่
บ่ผสมน้ำเปล่าๆเลยครับ
น้ำเปล่าๆเขาเลยโอ้บ้านเขาจะเป็นขุยกับข้าวเนาะ
ครับ แม่นบ้านเฮาขุยมะพร้าว
ขุยกับข้าวแต่ว่ามันบ่ไหวแล้วขุยกับข้าวหลายไปเนาะพวกนี้พี่น้อง
มามาเบิ่งเพิ่นกำลังยัด
กำลังยัดบ่ไปไปชมพี่น้องไปชมกันเพิ่นว่านี่ครับ กำลังยัดอันนี้เบาอย่างเนาะครับนี่
บ่าวเมืองครน
เบาเมืองพล
งงคนมงคล
โอ้มงคลมันมาเมืองพล
มงคล
<laughs> เบา มงคลนะครับพี่น้องกาสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พามาชมวิธีการตอนนอครับพี่น้องครับ ตอนหน่ออินทผลัมนะครับครับ
ตอนนอแล้วก็ยัดนอ
แล้วก็ยัดนอยัดไอ้ขี้เลื่อยครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่อันนี่คือบ้านเฮานะครับนี่ บ่ได้ใส่อัน ปุ๋ยข้าวคือบ้านเฮานะครับ นี่ครับชมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ยัดข้างล่างก่อนบ่ครับระวังเด้
ครับยัดให้มันเป็นวงกลมก่อน
โอ้เฮ็ดให้เป็นวงกลมคือว่าเฮายัดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้เบิดไหลเด้เนาะแบบนี้เนาะ
หมดหลายอยู่ ประมาณสองประมาณสองถัง
ประมาณสองถังดิ
สองถังเต็ม
โอ้น้ำนี่เฮาก็บ่ต้องปั้นตอนนี้ปล่อยเลยตอนนี้
ครับยัดใส่แบบนี้แหละครับคือว่าให้มันน้ำไปเลี้ยงมันพร้อมครับ
โอ้ให้น้ำไปเลี้ยงพร้อมยกคือว่ายกขึ้นมาแบบน้ำไหลหยดๆแล้วก็ยัดเข้าไปเลยบ่ต้องปั้น
ครับผม
บ่ต้องปั้นมาด
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปิดแน่นเนาะบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮา
บ่บ่บ่ นี่ครับ
บ้านเฮาน้ำบ่ออก
นี่ต้องแปะกับลูก
เออตัวนี้แปะกับแม่
แม่มันนี่ต้องยัดเข้าให้มันแปะกันกับแม่
บัดนี้เสือกเพิ่นจะมัดบ่บัดเนี่ย
เสือกเสือกนี่ก็มัดเวลาปิดเวลาแล้วมันก็อ้อมอ้อมอ้อมเนี่ยก็มัด
บ่เพิ่นจะมัดแน่นบ่บ่เสือกกันเนี่ยตัวเนี้ย
บ่บ่ได้มัดแน่นครับนี่ครับ
โอ้มัดพอหลวมๆแต่ว่า
มัดพอรวมๆ
โอ้ แค่ว่าเขาดันไว้ถุงถุงนี่ก็จะพับแบบนี้ครับพี่น้องนี่
แม่น
ถุงมันจะพับแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นี่ครับ ถุงมันแข็งนะครับพี่น้องหนาแล้วนี่ พับแบบนี้แล้วก็เอาเสือกเข้ามาไว้นี่เนาะ หลวมๆไว้บ่ได้เฮ็ดแน่นตัวนี้เนาะ นึกว่าจะมัดแน่นคือบ้านเฮาบ่แม่นตัวเนี้ย มันจะติดเร็วกว่าบ่ฮะ
แม่นมันสิติดไวกว่า
โอ้นี่เป็นความรู้อีกแบบนึงนะครับพี่น้องนี่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ฮากก็ออกแล้วครับ
เพิ่น อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ห้าก็ออกแล้วเพิ่นว่าครับพี่น้องครับนี่ครับ เดี๋ยวชมยาวๆจักหน่อยครับพี่น้องชมเพิ่นไอ้ยัดให้แล้ว แล้วนอหนึ่งเนาะเบิ่งน้ำเพิ่น นี่ครับ มือโปรครับพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดเบิ่งจบนี่เฮ็ดเป็นนะครับพี่น้องเนี่ยเอาไป ไปเฮ็ดที่บ้านเฮาได้เลยบ้านเฮายังทันได้มีผู้เฮ็ดนะครับ มีแต่มีแต่แยกนอออกซื่อๆเนาะบ้านเฮาเนาะ
แยกหน่อออก
เอามาซ้ำมาอย่างนี้มันมันติดยากก็ได้ใช้เวลาหลายพร้อม
ใช้เวลาหลายมันยาก
นี่ครับใส่เสือกมัดพร้อมครับพี่น้องนี่ อ๋อเฮ็ดนอไผนอมันตัวนี้เนาะ
ครับผมหน่อไผหน่อมันคนละหน่อ
คนละนอ อ๋อเฮ็ดน้ำกันไปแต่ว่าต้นเดียวกันอยู่นี่ครับพี่น้อง เสือกเพิ่นนี่คือว่าเอาให้ยาวต่อกันให้ยาวเลยบ่
แม่นเสือกก็เอามานำฟาร์มงัวพู้นล่ะ
อ๋อประหยัดตัวเนี่ยนายจ้างบ่ธรรมดาตัวเนี่ย
บ่ธรรมดา
บ่ซื้อเสือกมาให้ลูกน้องเลยพี่น้องประหยัดนี่ครับ
เสือกก็เสือกฟาร์มงัวนั่นล่ะ
เสือกฟาร์มงัวที่ว่าเพิ่นแกะออกจาก เฟืองบ่
ครับผมรีไซเคิลรีไซเคิล
รีไซเคิลเอามารีไซเคิลดีกว่าที่เหมือนว่า หูดเข้าไปเพราะเพราะสำใดสำนึงนี่บ่บ่ได้หูดแน่นคักกันบ่
แม่นครับ
ที่แรกเข้าใจว่าสิมัดแน่นคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาตอนต้นไม้ไหม
บ่บ่มัดแน่นส่ำนี้แหละยัดขี้เลื่อยเข้าไปพู้น
นี่ครับทีมงานมาตรฐานครับพี่น้องนี่เพิ่นรับตอนน้อยอินทผลัม ทั่วประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง ทีมงานเนี่ย
อืมพอ
มีหน่อที่ไหนไปที่นั่นครับพี่น้องนี่ครับ
นมสีเกต
อันนี้นุ่มสีเกตบ่เนี่ย
อา
โอ้เบาสีเกตตัวนี้ครับพี่น้องเบาสีเกตอยู่แคมป์ผมก็มีผู้หนึงครับเบาสีเกตนี่ครับ
อำเภอกันทรลักษ์
อยู่อำเภอกันทรลักษ์บอกว่ามันอยู่อำเภอเดียวกันเจ้าว่าซั่นน่ะ
มีอยู่บ่
มีเบาสีเกตมีคนสีเกตคนหนึงอยู่หั่นน่ะ
เอามงคลเร็วมงคล
นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง หยัดเลยครับ
เขากำลังมาถ่ายทำไวทำไวทำไว ไวไว
ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะยาวจักหน่อยครับพี่น้อง
บ้านเฮาบ่มีขี้เลื่อยเอาดินดินอันนั้นเขามาก็ได้ดิน
เอาดินยัง
ดินที่เขาซื้อนำปลูกต้นไม้น่ะดินดำๆน่ะ
โอ้เอาดินปลูกต้นไม้ใส่บ่
ครับเอาดินดำๆนั่นก็ออกคือกัน
แม่นบ่ดีกว่า
ดีคือกัน
ดีกว่าอิหยังก็ดีกว่าไอ้
ดีกว่าขี้เลื่อย
ดีกว่าปุ๋ยข้าวบ่
ครับผมมันดีกว่าปุ๋ยหมกพร้าวดินดำๆมันน่ะ
อ๋อ ขี้เลื่อยนี่มันเป็นไม้หยังเหรอบ้านเขาเจ้าเนาะน่าจะเป็นไม้สนบ่เหรอ
ไม้สนไม้หยังซักอย่าง
เออเป็นขี้เลื่อยขี้เลื่อยแบบว่าบ่ได้แห้งบ่นะคือจังไดแห้งบ่
บ่แห้งครับนั่นนี่ขี้เลื่อยมา
โอ้แบบเปียกๆใหม่ๆเลยบ่
ขี้เลื่อยมามาแห้งมาแห้งแบบนั้นก็เอามาแช่น้ำเอาพี่
โอ้จังได๋เฮาก็ได้แช่น้ำคือเก่าเนาะ
ครับผม เอาขี้เลื่อยมาแห้ง
นี่ครับบ้านเพิ่นจะใส่ขี้เลื่อยพี่น้องนี่ครับบ่าวมงคลอันนี้บ่าวหยังก็หือเนี่ยหนุ่มสีเกตเนี่ย
เบาทิศเบาทิศ
บ่าวอาทิตย์ นี่ครับพี่น้องสองบ่าวพี่น้องเฮ็ดนำกัน
เบิ่งเด้อน้ำศอกตาเด้
แผนกไผแผนกมัน ต้องระวังครับต้นต่ำๆนี่อันตรายหนามครับพี่น้องนี่
เบิ่งน้ำศอกตานี่บ่ตัดออก
<laughs> อันตรายครับนี่ต้นต่ำนี่
บ่ตัดออกแน่
อยู่ต้นสูงก็ง่ายเนี่ย นี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ท้ายข้างหน้าก็ได้ครับนี่
การทำงานทั้งนาบ่เอาสัน เออต้นนี้จะเบิ่งงามอยู่เพราะว่าอยู่สูงเนาะต้นสูงต้นนั้นจะเบิ่งยากจังหน่อยน้ำเบา นี่ครับพี่น้องเพิ่นยัดเข้าแบบนี้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องนี่ แบ่งปันครับพี่น้องแบ่งปัน พอได้ความรู้ไปบ้านเฮานี่ครับน้ำก็โยกขึ้นแบบนี้ครับบ่ได้ปั้นถิ่มนะครับพี่น้อง นี่ละเพราะว่าเพิ่นจะเปิด เพิ่นจะเปิดทั้งหัวไว้พร้อมแล้วก็ทั้งท้ายก็บ่ได้มัดแน่นพี่น้อง บอกง่ายๆคือว่าเพิ่นว่าอิหยังก็คือว่าถ้ามันมีอากาศถ่ายเทได้
หากมันสิออกหลาย
หากมันจะออกหลายออกเร็วกว่ากันพี่น้อง
แม่น
นี่ครับ บ้านเฮาใส่สูตรแบบว่าปิดแน่นเลยเนาะ
สองถังพอดี
สองถังพอดี
สองถังพอดีอันนี้ถังหนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งอีกถังหนึงนี่ นะครับทางนั้นก็จะยัดทางพุ่นแต่ว่าจะเบิ่งยากจังหน่อยครับทางนั้นต่ำพี่น้อง จะต่ำจังหน่อย นี่ครับ อันนี้เขาก็แบ่งกาวว่าให้มันอยู่กลางๆกันบ่
แม่นครับ
นี่ให้มันอยู่กลางๆให้ขี้เลื่อยมันอยู่กลางระหว่างต้นครับพี่น้องนี่คือกันกับเขาตอนตอนบ้านเขาแหละครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่านะ บ้านเขาตอนกิ่งตอนหยังเนาะ
ครับผม
แต่อยู่นี่ตอนนอครับพี่น้องตอนนอ นอจะใหญ่ นะครับ โอ้ใส่ไม้ยัดน้ำ
ครับผม
ต้องเอาเนียนเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เอาพอประมาณครับ
เอาพอประมาณบ่ได้ถือว่าเนียนคักกันบ่แต่ว่าก็อย่าให้หลวม
แม่น
อ๋อ บ้านเฮานี่หัดบักอย่างแน่นเลยแล้วปิดหัวปิดท้ายบ่ให้น้ำเข้าความนี้บ้านเฮา
นี่เปิด
แม่นเพราะว่าแบบนี้เพราะว่าเพิ่นตอนใส่หน้าฝนเนาะ
เพราะบ้านเพิ่นยาฆ่าแมลงมันเขาพ่นก่อนเดะเขาพ่นยาฆ่าแมลงก่อนซุมข้อยจั่งมายัด
แม่น แม่นอยู่ นี่ครับพี่น้องมาแล้วบ่าวสีเกตมาแล้วครับพี่น้อง ครับ เบิ่งครับพี่น้องสองคู่พี่น้องอาจจะยาวจักหน่อยครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องยาวจักหน่อย
ไลฟ์สดบ่นี่
อัน บ่ครับถ่ายคลิปครับอันนี้บ่าวยังเฮ้ยนั่นลืมซื้อดิหัวตะไทย
เจ๊เจ๊เจ๊
บ่าวเก๋ บ่าวเก๋พามาเนี่ยนำพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับบ่าวเก๋มาแบ่งปันความรู้ให้ พี่ๆน้องๆเฮาแล้วก็บ่าวศรีสะเกษนะครับแล้วก็ทางนั้นกับบ่าวอิหยังก็เพิ่นเลื่อยอยู่พุ่น
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
จังนอ บ่าวบอยบ่าวบอยครับพี่น้อง อยู่นี่เป็นบ่าวเบิดครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนโสดเบิดครับพี่น้องมาเนี่ย
โสดเนาะ
เป็นบ่าวเบิดทุกคนครับพี่น้องเมียบ้านค่อยว่ากันไหม <laughs> นี่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะตัวนั้นเพิ่นเรียบร้อย
ตอนนั้นเลี้ยวแล้วบ่
แล้วแล้ว
อ๋อตอนเลี้ยว
แล้วแล้วก็สิม้วน
โอ้แล้วแล้วก็มัดเชือกตัวเดียวเขามัดเตรียมไว้ในม้วนนี่โอ้เพิ่นบ่ได้ดึงแฮงตัวนี้เนาะ
บ่บ่
ดึงแค่ว่าบ่ให้มันแตกซื่อๆเอาเชือกพันมาสิแค่บ่ให้แตก
ครับ
อืม
ที่โทรศัพท์เพิ่น
นี่ครับประมาณนี้ดิ ตัวนี้ก็เอามามัดไว้นี่ มัดไว้ทั้งพี่บ่ มัดไว้เพื่อหยังครับทั้งเนี่ย
กันไว้นั่นกันนอมันล่ม
โอ้กันนอนมันล่ม
แม่น
คล้ายๆกับว่าจองไว้ซอย
ครับผมถ้าเสือกมันถ้าเสือกมันยาวก็มัดไว้จั่งซี้
ซอยไว้ เออแต่เสือกเหงาก็มัดจองไว้ซอยกันตัวนี้ก็จะพับแบบนี้เนาะ นี่ซ้ำนี่จบแล้วบ่ครับนี่
จบแล้วเสร็จสรรพแล้วนี่อันนี้ก็เสร็จสรรพแล้วนี่
โอ้ ก็บ่ได้ถือว่ายากเนาะ
บ่ยากบ่ยากง่ายๆ
นี่ครับทางนี้ครับพี่น้องทางนี้ก็ มัดเคลื่อนครับพี่น้องนี่ บ่ได้ถือว่ามัดแน่นเนาะแค่เขียนไว้เขียนไว้แค่ประคองไว้ซื่อ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็จะดันเข้าไปแบบว่าพอประมาณแล้ว
แล้วก็สุดท้ายก็เอาน้ำเสียบไว้
สุดท้ายเอาน้ำเสียบติ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งตัวนี้เท่าเดียว จบเลยพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปกลับมาพี่น้องก็จะไล่ตาครับ <laughs> นี่ครับ ทางนี้ก็มัดครับพี่น้องไปสุดทางนั้นก็มัดเสือกมันสุดก็บ่ได้จองไว้
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาจองที่หลังประมาณนี้ เนาะ
แม่นเสียบมันสุด
นี่ทางนี้จะเบิ่งแบบชัดๆเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มัดแล้ว โอ้คือเตรียมไว้บ่ได้อุปกรณ์ก็คือว่าน้ำนี่ล่ะที่น้ำแห้งเขานี่ล่ะที่
อุปกรณ์มีหมดอยู่นำต้นทุกต้นมีหมดอุปกรณ์ตัวสุดท้าย
เออ เออ ตัวสุดท้ายเก็บเอาน้ำต้นโอ้ตัวนี้คัดบ่ให้เสือกแล่นออกบ่เนี่ย
แม่นครับ
อ๋อเสียบไว้พับเข้าไปแล้วก็เสียบไว้พี่น้อง แต่ตัวล่างบ่ได้เสียบเนาะ
ตัวล่างบ่ได้เสียบเสียบตัว
ครับพี่น้องโอ้ผมว่านึกว่าเพิ่นเอาน้ำเฮ็ดอิหยังเนาะเฮ็ดจังซี่ตัวเนี่ย คัดไว้บ่ให้เสือกมันหลุดนะ
แม่น
แต่ว่าถุงเพิ่นหนานะครับพี่น้องถุงเนี่ย ความหนาเนี่ย ถือว่าหากนี่แข็งแรงเติบดีเนาะหากหากเพิ่นเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันติดหักอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าแต่ว่าตอนไปปลูกนี่เพิ่นบ่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าติด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กับตอนปลูกนี่อยู่ที่คนดูแลครับพี่น้องนี่ นี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งจบนี่เฮ็ดเป็นพี่น้องไปตอนบ้านเฮานะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆครับบ่าวเกครับ เพิ่นจะไปเฮ็ดงานต่อแล้วครับบ่าวเกสองบ่าวนี่เพิ่นก็จะ ตอนนอไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผมครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับนี่ครับ บ่ยากครับพี่น้องบ่ยาก เบิ่งแล้วก็เฮ็ดเป็นครับพี่น้องง่ายๆครับง่ายๆนี่ครับ บ้านเฮาก็ลองไปตอนเบิ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็หลายแล้วครับพี่น้องบ้านเฮาปลูกนะครับ แต่ว่าหันยังทันได้มีผู้ตอนนะครับพี่น้อง ครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่พี่น้องครับ